สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาชงชาไทยให้ดูนะคะว่าสูตรของที่ร้านใช้ ตัวไหนสูตรไหน กาแฟ น้ำตาลครีมเทียมประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือแก้วที่พี่มดเคยบอก เป็นแก้วลักษณะอย่างเงี้ย มันจะชงชากาแฟกะเกณฑ์น้ำได้อย่างง่ายนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ครีมเทียมค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วผงและชานะคะ พี่มดเคยบอกว่าแก้วละพี่มดมี1มี2มี3ชั้น ชาให้ใส่1ข้อ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ1ข้อครึ่งหนึ่งแล้วจากนั้นก็ทำการคนค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นมข้นหวาน พี่มดใส่2ช้อนชานี้เลยนะคะ2ช้อนชาค่ะ1 2นมข้นหวาน จากนั้นนมข้นจืด นมข้นจืดก็จะเทให้ถึงข้อที่2เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำแข็ง1แก้วค่ะ22ออนซ์ จากนั้นนะคะโรยนมบนหรือใครมีฟองนมก็โรยฟองนมก็ได้ค่ะ หรือจะโรยเป็นนมจืดตัวนี้ไปก็ได้นะคะคาร์เนชั่นตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ชานมเย็นค่ะชาไทยนมเย็นค่ะแก้ว22ออนซ์ บ๊ายบายค่ะ